สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่ง เหมือนเดิมนะครับในรายวิชาของพละศึกษาเนี่ยครูอยากให้นักเรียนเปลี่ยนท่าออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะครับสัปดาห์ที่ 4 แล้วก็ยังต้องส่งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการปฏิบัติตนที่เหมาะสมนะครับกับพัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์นะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนถึง การแสดงออกทางอารมณ์นั้นด้านต่างๆนะครับ ที่ การพัฒนาทางด้านจิตใจและอารมณ์เนี่ยมีการไม่โมโหง่ายการโกรธใช้พฤติกรรมที่เสียงดังนะครับหรือต้องการเป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็สนใจตัวเองมากขึ้นชอบแต่งตัวรักสวยรักงามและเริ่มสนใจเพื่อนต่างเพศนะครับ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนการปฏิบัติกันนะครับส่วนใหญ่ จะเป็นการปฏิบัติให้เขียนตามนะครับ ครูจะยกตัวอย่างนะครับสถานการณ์มาให้นะครับ ให้นักเรียนตอบอย่างเหมาะสมนะครับ ให้ช่วยกันวิเคราะห์นะครับสถานการณ์มีอยู่ว่าเด็กชายพงศธรเนี่ยกำลังชกต่อยกับเด็กชายธนพัฒน์ เพราะเด็กชายธนพัฒน์เนี่ยวิ่งมาชนตนเองทำให้เกิดอารมณ์โกรธมากนะครับและควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้นะครับ คำถามมีอยู่ว่าเด็กชายพงศธรเนี่ยกับเด็กชายธนพัฒน์เนี่ยกำลังทำอะไรนะครับ ช่วยกันวิเคราะห์นะครับ ข้อที่2นะครับมีว่า เพราะเหตุใดเด็กชาย พงศธรกับเด็กชายธนพัฒน์จึง จุดๆกันนะครับ ข้อที่3นะครับ ถ้าเด็กชายพงศธรมีความอดทนและควบคุมตนเองได้จะเกิด การชกต่อยกัน หรือไม่เพราะเหตุใด ข้อที่4นะครับนักเรียนเคยเป็นเหมือนเด็กชายพงศธรกับเด็กชายธนพัฒน์หรือไม่ อย่างไรนะครับครูทวนให้อีกรอบนะครับ สถานการณ์มีอยู่ว่าเด็กชาย พงศธรเนี่ยกำลังชกต่อยกับ เด็กชายธนพัฒน์เพราะอะไรเด็กชายธนพัฒน์เนี่ย วิ่งมาชนตนเอง ทำให้เกิดการควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้นะครับ จงตอบคำถาม4ข้อนี้นะครับอย่างช้าๆช่วยกันวิเคราะห์นะครับอันนี้ทำลงในสมุดนะครับ ครูให้เวลานะครับ1นาทีนะครับ1นาทีจับเวลานะครับ เอาละครับหมดเวลานะครับสำหรับสัปดาห์นี้เรามาช่วยกันตอบกันนะครับหนึ่งนะครับเด็กชายพงศธรเนี่ยกำลัง กับเด็กชายธนพัฒน์เนี่ยกำลังทำอะไรนะครับวิเคราะห์เลยนะครับ ในโจทย์เขาถามในสถานการณ์เขาบอกว่าเด็กชายพงศธรเนี่ยกำลังชกต่อยกันนะครับชกต่อยกับเด็กชายธนพัฒน์อยู่นะครับตอบว่าชกต่อยกันนะครับต่อมาเพราะเหตุใดเด็กชายพงศธรกับเด็กชายธนพัฒน์เนี่ยจึง ชกต่อยกันนะครับเพราะอะไรครับ สาเหตุมีว่าเพราะเด็กชายธนพัฒน์วิ่งมาชนตนเองนะครับจึงเกิดการโมโหควบคุมตัวเองไม่ได้ชกต่อยนะครับ ต่อมานะครับ เด็กชายพงศธรมีความอดทนและควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ เนี่ย จะเกิดการชกต่อยหรือไม่ถ้าควบคุมได้เกิดไหมครับถ้าควบคุมได้ก็ ไม่เกิดนะครับเพราะเด็กชายพงศธรจะทำการให้อภัยเด็กชายธนพัฒน์ ที่ไม่ได้ตั้งใจวิ่งมาชนนะครับ ต่อมานะครับ นักเรียนเคยเป็นไหมเคยเป็นไหมอันนี้ตอบตามความรู้สึกของตัวเองอันนี้คือตัวอย่าง ของครูตอบครับตัวอย่างบอกว่าครูบอกไม่เคยเพราะควบคุมอารมณ์ตนเองได้นะครับ ต่อไปสไลด์ต่อไปนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ ช่วยกันนะครับวิเคราะห์ การปฏิบัติที่เหมาะสมกับการพัฒนาทางด้านจิตใจและอารมณ์นะครับ1นะครับการปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับพัฒนาการทางด้าน จิตใจและอารมณ์ได้แก่อะไรบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกอันนี้ไม่ต้องจดนะครับอันนี้ไม่ต้องทำนะครับเดี๋ยวเรามาช่วยเดี๋ยวครูจะมา ช่วยเฉลยพร้อมกันนะครับ2นะครับถ้านักเรียนมีการปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับ พัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์จะเกิดผล ต่อตนเองอย่างไรนะครับ 3. ถ้านักเรียนในสังคมปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับพัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์จะเกิดผลอย่างไรนะครับ1นาทีลองให้เดาดูก่อนนะ ครูจะมาช่วยตอบนะ หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะครับ 1. การปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับ พัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์ได้แก่อะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างคำตอบนะครับรู้จักฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และหางานอดิเรกทำนะครับ 2. นักเรียนมีการปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับพัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์จะเกิดผลต่อตนเองอย่างไรตัวอย่างคำตอบนะครับเป็นที่รักของผู้อื่นนะครับเช่นถ้าเราควบคุมอารมณ์ตนเองได้ ทุกคนก็จะรักเรานะครับ 3นะครับถ้าทุกคนในสังคมปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับ พัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์ได้จะเกิดผลอย่างไรนะครับตัวอย่างคำตอบก็คือทำให้สังคมเนี่ยเป็นที่รักใคร่ครับปรองดองกันกลมเกลียวกันสามัคคีกันนะครับไม่แตกแยกกันนะครับ อันนี้นะครับเป็น ให้นักเรียนนะครับ อันนี้ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะครับ นักเรียนสรุปความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนที่เหมาะสมทางด้าน จิตใจและอารมณ์ เป็นแผนภาพความคิดนะครับ ลองจับเวลา1นาทีก่อนดูที่ว่าจะทำได้ไหมนะฮะ ก็หมดเวลากันไปแล้วนะครับ ลองมาดูเฉลยกันนะครับ การปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับ พัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์นะครับ ได้แก่อะไรบ้างนะครับ 1นะครับ เก็บอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ดีไว้ข้างในครับ2นะครับ รู้จักฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับ3นะครับ ฝึกความอดทน รู้จักควบคุมอารมณ์ตนเองให้ได้นะครับ4นะครับ ยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคลนะครับ5นะครับ รู้จักปรับตัวเข้ากับผู้อื่นนะครับ6นะครับ หางานอดิเรกทำเล่นกับเพื่อนนะครับ อยู่อายุที่ใกล้เคียงกันนะครับ8นะครับ ทำตัวเป็นที่รักของเพื่อนและทุกคนในครอบครัวนะครับ9นะครับ เมื่อมีปัญหานะครับ ทางด้านจิตใจควรปรึกษาพ่อแม่หรือผู้ปกครองนะครับ อันนี้ก็ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นคลิปการสอนนะครับว่าจะไม่มีนักเรียนการโต้ตอบใดๆนะครับ เนื่องจากครูเนี่ยไปฉีดวัคซีนมานะครับ เริ่มตอนนี้ก็ยังมีอาการของเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่ว่าหนักหัว เป็นไข้นิดหน่อยนะครับ นี่ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็อาจจะสอนไม่สนุกหรืออะไรก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับการบ้านนะครับ อย่าลืมส่งคลิปของสัปดาห์ที่ 4 ก็คือสัปดาห์นี้นะครับ ขอประทานโทษณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าการเรียนการสอนออกมาไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณครับ